สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดังหวยซองมาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวเลขเด็ดมาเล่าสู่กันฟัง จากหัวข้อข่าวฮือฮา ชาวกระบี่พบพญาเต่าประหลาดมีหกขา หน้าสองหลังสี่ ว่ากันว่าเต่าให้โชคชาวบ้านที่กระบี่พบเต่าประหลาดนะครับ เชื่อใครพบเห็นจะได้โชคลาภ จากรายงานข่าวผู้สื่อข่าวประจำพื้นที่จังหวัดกระบี่ได้เดินทางไปพบกับนายสุวิทย์แก้วบุญอายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ และจากการลงพื้นที่ก็พบกับเต่าขนาดใหญ่เพศเมีย วัดความยาวจากกระดองได้ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร กว้าง สามสิบ เซนติเมตร หนักประมาณ สิบสอง กิโลกรัม ดูเผินๆก็เหมือนเต่าปกติธรรมดา แต่ถ้าลองสังเกตดีๆจะเห็นส่วนที่แปลกประหลาด เพราะเจ้าเต่าตัวนี้มีขาหน้าสองขาแต่ขาหลังพบว่ามีสี่ขา รวมเป็นหกขานั่นเอง จะเป็นสี่หกหรือเปล่า อืม จากข่าวนะครับ นายสุวิทย์เล่าว่านะครับ ได้เดินทางไปเที่ยวบ้านภรรยาที่ตำบลเขาแดงจังหวัดสงขลา ก็มีชาวบ้านจับเต่าตัวหนึ่งได้ด้วยความสงสารเกรงว่าชาวบ้านจะนำไปเป็นอาหาร ตนกับภรรยาจึงขอซื้อต่อในราคา หนึ่งพัน บาท พร้อมไข่อีกเจ็ดฟอง และนำกลับมาที่บ้านจังหวัดกระบี่ พร้อมกับได้นำเรื่องราวเพจลง เฟซบุ๊ก เพื่อจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับไปเลี้ยงและดูแลต่อ ซึ่งเต่าชนิดนี้ชาวบ้านมีความเชื่อว่าเป็นพญาเต่า แต่ไม่ทราบชนิดมีหกขา หากใครพบใครเห็นจะได้โชคได้ลาภส่วนมาก ชาวบ้านจะพบอยู่ใกล้ภูเขาในเขตป่าใหญ่แถบจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่จะเรียกว่าเต่าภูเขา ไม่เคยมีใครพบแบบนี้มาก่อน และเชื่อว่าเป็นเต่าให้โชคลาภ ซึ่งงวดนี้นะครับ เลขจากเต่านะครับ ตีได้นะครับ สองสี่สี่หก เป็นไปได้ ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับงวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ ครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมารายงานอย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวป้อมด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ